มะม่วงหาวมะนาวโห่
พูดคำว่าขี้เกียจได้ไหมเราพูดคำว่าเราประยุกต์จริงเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราขี้เกียจเนี่ยพอไม่เหนื่อยนั่งแกะเมล็ดเกษตรกรที่เราจะต้องทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดอ่ะเราปลูกมา
เราอย่าไปพูดความ
อืม
แล้วอ่ะเราต้องคืนกำไรให้ผู้บริโภค
คืนขายให้ได้อ่ะ
โอ้โห
อืม
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บวันนี้พบกับซ่องกาเด้นที
กาเด้นทรี Channel
่ Channel เนาะวันนี้พวกเราสิพากันมาเฮ็ดน้ำเนาะทุกคนเพื่อสิไปขายอยู่ที่ตลาดแคมป์ของอยู่ที่ตอนแลงนั่นแหละเนาะซึ่งเป็นตลาดวันเสาร์เนาะอยู่ที่ท่าเสด็จเนาะ
ใช่ ใช่แล้วครับทุกวันเสาร์ไปเจอกันนะคะที่ตลาดท่าเสด็จเอ้ยที่ตลาดแคมของค่ะ
แมน แมน แมนถ้าอยากเจอเพิ่นก็ไปหาเพิ่นได้เด้อทุกคนเด้อไปอุดหนุนแน่น้ำก็บ่แพงดอกขวดละสิบบาทซื่อๆ
แก้วละ
โอ้แก้วแก้วก็ได้แก้วก็ได้แก้วก็ได้เอ้า
จอกละโอเค เดี๋ยวเขาไปถึงถามหาขวดไม่มี
<laughs> จอกละสิบบาทเนาะเว้าผิดก็บ่ได้เด้เนาะอันตราย
ใช่ใช่
<laughs> มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดอ่าน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่แม่นบ่
ใช่แล้วครับ
นี่ทุกคนเพื่อสิเกี่ยมไปขายที่ตอนแลงเนาะทุกคนเอาไปขายตลาดเนาะ
นี่ วัตถุดิบ ใช่ค่ะเราก็จะมี
วัตถุดิบก็จะมี
น้ำมะม่วงหาวมะนาวโหสำคัญที่เราช่วยกันเก็บเนาะ
แม่นแล้วอันนี้อันนี้เก็บไว้เลยเด้อทุกคนเด้อเก็บไว้ละใส่ตู้เย็นไว้รีดไว้โอ้เห็นบ่นี่เออไอ้วันเครื่องรีดนี่เท่าเท่าไหร่วะ
ใช่ ใช่ครับ ไม่แพงไม่แพงแล้วแต่ขนาดเล็กใหญ่คุณถุงใหญ่ก็อันใหญ่ถุงเล็กก็อันเล็กเออ
บ่มันเป็นเครื่องรีดอ่ะนะถุงมันติดกันเครื่องซิลเครื่องซิล
เครื่องซีลเครื่องซีลเขาเขาเรียกเครื่องซีลเสร็จปุ๊บเราก็ซีลเก็บไว้ช่องฟิตเนาะก่อนซีลนี่เราก็ล้างล้างด้วยน้ำเกลือก่อนแช่น้ำเกลือก่อนหนึ่งคืนน้ำเกลือแบบเค็มเค็มเลยนะ
อ๋อ มันต้องเข้มมีเลนบ่
จริง เค็มเค็ม
บ่เข้มบ่ได้แม่นบ่โอเคซะนะ
ไม่เพราะว่าเอ่อความเค็มมันช่วยดูดอะไรนะมันช่วยล้างไอ้ยางอะยางขาวๆเพื่อลดความฝาดไงเราเลยต้องแช่เกลือเพื่อใช่
แม่น อ๋อความขมพร้อม เพราะว่าคันล่างบ่ดีมันสิขมกับฝาดเนาะทุกคนเนาะ
ใช่ครับนี่เราก็พยายามที่สุดแต่อาจจะติดขมติดฝาดนิดนึงแต่ก็พยายามที่สุดละแล้วเราก็จะใช้สองสีผสมกันสีขาวๆกับสีม่วงๆ
แม่น ที่จริงชุดก่อนเฮาลองเฮ็ดแล้วเนาะเก็บเอาแต่สีแดงๆมันบ่ปานใดเนาะสีสันคือว่าบ่งามปานใดเนาะ
สีชมพู เออ มันก็จะเข้มๆหน่อยแต่ว่าคืออย่างเงี้ยเราก็จะได้สีที่มันแบบอ่อนพอดีสวยงามเนาะ
แม่น แม่นสีสวยงามคนก็มาคนเห็นคนก็อยากกิน
จ้ะ แล้วก็สรรพคุณเนาะเขาบอกว่ากินแล้วมะม่วงหาวมะนาวโหเราก็จะทั้งหาวทั้งโหเลยทีนี้
อ๋อ
<laughs> ก็คือสีขาวนี่กินแล้วกระฉับกระเฉงสีม่วงกินแล้วง่วงนอน
อ๋อ
เราก็จะผสมกันให้เขาอืม
ง่วงนอนแท้
<laughs> แล้วก็มีน้ำตาลเราก็ใช้น้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลทรายแดงเลยทุกคนเลยทลายน้ำตาลทลาย
จ้า <laughs> เล็กๆน้อยๆก็เก็บใช้มุกมุกนี่อันนี้ก็เกลือ
แม่น โอ้ใส่เกลือนำบ่
จ้าเกลือก็ประมาณหนึ่งช้อน
เกลือนี่ใส่ใส่เฮ็ดหยัง
หนึ่งช้อนชา เออเขาบอกว่าการทำน้ำเนาะถ้าเกิดมันเป็นพวกน้ำมะนาวน้ำน้ำที่มันมีรสเปรี้ยวเนาะเอาเกลือไปตัดนิดนึงแล้วมันจะอร่อยอย่างเช่นกระเจี๊ยบน้ำผึ้งมะนาว
เกลือ อ๋อ
เอ่อแล้วก็นี่แหละน้ำมะม่วงหาวเออ
โอเค แล้วน้ำที่ใส่ก็คือ
แล้วเราก็อ่ะน้ำเปล่า
น้ำที่ใส่ น้ำเปล่าใส่หลายปานใด
นี่ไงหกลิตรพอ
อ๋อตุกนี้เป็นตุกหกลิตรเนาะทุกคนเนาะ
ใช่แล้วก็น้ำน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งน้ำผึ้งเดือนห้า
เท่านั้นแหละ ใช่ครับ
อ่าบ่แม่นของการ์เด้นทีว่ะ
ไม่ใช่ค่ะนะการเล่นที่ซื้อมาจากเอ่อวิสาหกิจชุมชนแม่ฮ่องสอนค่ะขายด้วยนะคะขวดละร้อยเจ็ดสิบบาท
แก้ว อ๋อ ต้องไปซื้อนะครับผม
ก็ แต่คือเรา test แล้วไงว่าเลขอย.เขาเลขจริงนั่นนี่คือแบบว่าคุณภาพ
อืม
ของคุณภาพราคาถูก
เพราะว่าอยู่นี่เน้นคุณภาพ
จ้ะก็
บ่เน้นรสชาติ
เพราะว่าคนทำลิ้นจระเข้ใช่ไหม <laughs> ไม่ได้รสชาติ อะไรก็แหลก โอเคประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปต้มน้ำกันแล้วเนาะ
โอเค
โอเค
เฮากลับสิมาเบิ่งอาหารเช้าเฮาก่อนบ่
มา
อ
อืมืเจ้าชายต้มหมี่
ม นี่ทุกคน อาหารเช้าเฮา กินง่ายๆนะทุกคนเนาะนี่น้ำอันนาเป็น สิ่งที่เฮาเตรียมเฮาใส่ก่อนบ่ใส่เลยบ่
ใช่ ต้ม
ใส่เลยบ่
ต้มเลยก็ได้
ละหลังจากนั้นเฮาใส่แล้วเฮาก็สิไปกินต้มมีท่าเนาะทุกคน
โอเค ให้เราใส่เลยเหรอ
ใส่เลย คุณจะต้มเลยไหมล่ะถ้าไม่
ก็ก็เอาหม้อนี้ออกอ่ะหนูต้องใช้เตานั้นไง
อ๋อต้องได้ใส่เตานี่โอเคซะนะ
ใช่ใช่
ง่ายเตาตอนนี้เฮาได้เติมน้ำเรียบร้อยแล้วเปิดแก๊สก่อนบ่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เปิดแก๊ส
แป๊บ เรียบร้อยเนาะทุกคน เบิ่งเตาแก๊สใส่โคตรหลายเลยโคตรเปลืองเลย ใส่อะนะขายแก้วละสิบบาทนึงที่มาซื้อหลายๆเลยทุกคนเด้อของดีมีหน่อยได้ทุกคน หน่อยอีหลี
หมดแล้วหมดแล้วกลับบ้าน
หมดแล้วเราก็กลับบ้าน
อันนี้
บ่หมดก็เอากลับบ้านคือเก่า เมีย เมีย
ปาร์ตี้น้ำหวานให้เบาหวานขึ้นเลยถ้าขายไม่หมด
แมน
ฝนตกเมื่อไหร่เก็บร้านอันนี้เราก็เติมเลยแล้วก็เราล้างแล้วเนาะเราล้างแล้วเราปล่อยสะเด็ดน้ำแล้วเราถึงเอาเครื่องไปเก็บ
นี่อันนี้เขาเซเขาใส่ตู้เย็นไปเลยทุกคนแช่ซองฟิตไปเลย
โอเค ใช่ค่ะ จ้ะ
หลังจากนั้นเขาก็ต้มตอนนี้แหละทุกคนหลังจากนั้นก็ปิดฝาไปก่อนเนาะ
ใช่ค่ะพอมันเปื่อยพอมันลูกใบเขาเรียกอะไรนะเมล็ดมันเปื่อยเนาะเราก็จะบี้บี้บี้เอากระชอนอะบี้บี้บี้ให้ให้ให้เนื้อมันหลุดออกมาแล้วเราก็กรองออกแล้วเราก็เติมน้ำตาลเติมเกลือจบ
โอเค โอเค โอเค
เสร็จเติมน้ำผึ้งด้วย
จบเสร็จ ไม่มีอะไรมากเนาะครับ
ใช่ค่ะถ้ายากเราก็ไม่ทำเนาะเราจะชอบทำอันง่าย
ใช่แล้ว แม่นแล้วทำง่ายขายง่ายคนก็ชอบกิน นี่ก็คือของคุณภาพจากการ์เด้นทรี
ๆใช่แล้วค่ะ โอเคครับผม
ไปกินต้มมีป่ะนี่ <laughs> ปิดฝาก่อน ปิดเลย
ปิดเลยนะคะ
นี่เนาะทุกคนเนาะ
พอมัน
วันนี้มันฮ้อนแล้วมันบ่
พอมัน นิ่มพอมันนิ่มเห็นไหมเราก็จะบี้ บี้เอาเมล็ดออกอย่างนี้นี่ บี้เอาเมล็ดออกเอาขึ้นมา บี้อย่างนี้แหละจนหมดเลย
แล้วถอกใส่คืน
อะ
แล้วถอกใส่ในคืน
ใช่ก็ให้น้ำเนื้อมันไงเห็นไหม เนื้อมันที่เราบี้อ่ะเนื้อมันเละ แล้วเราก็ค่อยคนคนคน คนคนคนแล้วเราก็ค่อยกรองออกทีนี้นี่ ก็จะเอาน้ำใส่เข้าไปเอ้ยเอาเนื้อ ให้มันไปอยู่ในเนี้ย นี่เราก็ตักเอาแต่เม็ดมันที่ยังแข็งๆอ่ะ นี่แค่เนี้ยง่ายๆ คือถ้าเป็นบางคนเนาะ เขาจะปาดปาดครึ่งอ่ะ แล้วก็แคะเมล็ดออก แล้วแล้วค่อย แล้วค่อยเอามาบี้ใช่ไหมล่ะ
แม่น
แต่เราแบบว่า ใส่
เกียรติ
อุตส่าห์ไม่พูดที่ใส่
สิสายจังซั่น
อุตส่าห์ไม่พูด อุตส่าห์แบบว่ากำลังหาคำอยู่ว่า เอ๊ะ เราจะพูดคำว่าขี้เกียจได้ไหม เราพูดคำว่าเราประยุกต์ดีไหม อืม ขี้เกียจมาซะแรงจ้ะ
เราประยุกต์ เอาประยุกต์ก็ได้สินะก็คือเราประยุกต์ทำให้มันง่ายขึ้น
ถูกต้อง เออ คุณต้องอย่างนี้ คุณอย่าเอาความ
เพราะว่าเราจะไม่ได้ไปเปลืองเวลากับมันเยอะ
ใช่ ถูกต้องแล้วค่ะ
เราจึงมีเวลาทำอย่างอื่นอีกเพิ่มอีก
ถูกถูกต้อง เออเราต้องอย่างนั้น
อืม อืมเอา
<laughs> ให้เราสบายใจ
ไม่ฮันไม่ได้ดีก็คิดเอา
<laughs> เราอย่าไปพูดความจริงเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราขี้เกียจ เนี่ยพอมันใกล้ๆหมดเนาะ เราก็ช้อนขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ นี่ เราก็บี้เลย
หลายขั้นหลายตอนอยู่ได้เฮ็ดยากอันนี้เอวันให้เจ๊ปูเฮ็ดซะ
ใช่ใช่ตัวนี้ฮะ
ให้เจ๊ปูเฮ็ดซะวันนี้มันยาก
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่า
ไม่ได้ไม่ได้ห่วงลิขสิทธิ์เนาะ
เจ๊ปูแกทำหลายอย่างมากแล้วเดี๋ยวแกจะบอกว่าอย่ามาโยนภาระให้แกอีก อันนี้พี่คิดเองไงน้ำตัวนี้นี่
อ๋อ
คิดว่าเราปลูกเยอะ แล้วคราวนี้เราไม่รู้จะทำอะไร เราก็เสียดายไง ปกติพี่ปล่อยให้ร่วงทิ้ง ปีแรกพี่เอามาเชื่อม ทำ ทำไอเนี่ยมะม่วงหาวมะนาวโหเชื่อมเนาะ ทำดองแล้วก็ไปเชื่อม เหนื่อยเหนื่อยนั่งแกะเมล็ด นั่งแกะเมล็ดเสร็จปุ๊บ ปีที่สองพอมันออกมาอีก ไม่เชื่อมแล้ว ยังไงปีนี้ฉันก็ไม่เชื่อมเด็ดขาด
<laughs> ลาบแล้ว
เสร็จ ออกแกะเมล็ดอยู่สองวันสามวันน่ะ ปาดแล้วก็แช่น้ำเกลือแล้วก็
โอ้บ่เป็นธรรมดาเบิ่งดูสุสิได้หมากหนึ่ง
นั่งแกะเมล็ดอ่ะ เสร็จปุ๊บ คราวนี้ปีที่สองก็เลยมีเพื่อนมาแนะนำทำน้ำมะม่วงหาว ทำเหมือนฝรั่งอ่ะ ทำแบบคล้ายๆไวน์แต่ไม่ใช่ไวน์นะ เป็นน้ำผลไม้หมัก นิดเดียว หมักให้มันน้ำมันวิตามินมันออกนิดเดียว แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้กินได้ ก็ดีอยู่ ก็ดีอยู่แต่ว่าเราก็เราก็ทำปีที่แล้ว ปีนี้ก็เลยได้ไปขายถนนคนเดินนี่แหละ ก็เลยคิดว่าเออถ้าเกิดเราทำแบบหมักอ่ะ เราก็ไม่มั่นใจไง บางคนเขาอาจจะท้องแบบ กินน้ำหมักดีหรือไม่ดีเราก็ไม่มั่นใจใช่ไหมล่ะ
แม่น
เราก็เลยแบบเออต้มดีกว่า ปีนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมทำไมเราถึงทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ไปขาย เพราะว่านั่นแหละหลักๆก็คือเราปลูกแล้วเราเราก็เสียดายว่ามันออกมาแล้วเราทำประโยชน์กับมันไม่ได้เนาะเราก็ต้องเป็นเกษตรกรที่เราจะต้องทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดอะเราปลูกมาแล้วอะเราต้องขายให้ได้อะ
อืม แม่นแล้ว
เอออะไรประมาณนั้นเข้าใจไหมคะคุณลูกศิษย์
เข้าใจครับ
คุณเตรียมตัวเปิดร้านหรือยังคะ
เตรียมแล้วครับ
<laughs> เอาไหมคะมะม่วงหาวมะนาวโห่
คุณอรวรรณผมว่าเราขายถูกเกินไปไหม
ก็ถูกอยู่แต่เราก็อย่างนี้ไงเราก็กะว่า คืนกำไรให้ผู้บริโภค
โอ้โห
อืม
เงินเยอะก็ไม่มีอะไรกินนะครับ
ฟังให้ดูดีเนาะแต่กลัวไม่ใช่หรอก
<laughs> ย่านขายบ่ได้
กลัว กลัวขายแพงแล้วขายไม่ได้
<laughs>
กลัวขายแพงแล้วก็บอกว่าไม่กินดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แพงเกินใช่ปะห้างอื่นเขาขายเท่าไหร่สั
ก็ถ้าเป็น น้ำมะนาวน้ำผึ้งเนาะบางคนก็เป็นมะนาวน้ำผึ้งโซดาแกก็ขายประมาณขวดละสี่สิบบาทก็ขวดแก้วใหญ่กว่าเราไงแก้วใหญ่กว่าเรา
โอ้ยก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก
เรา ก็ก็หน่อยนึงอยู่แต่เขาก็ขายว่า ขาย โซดาไงมันอาจจะแพงแต่ของเรามันเป็นน้ำล่าใช่ไหมล่ะมันเป็นน้ำเปล่ามันก็
อืม แมน ที่จริงที่จริงอ่ะเรื่องเสียเงินกับอันนี้นะเสียเงินแต่น้ำผึ้งกับอานา น้ำตาลซื่อเนาะ
อืมมีบางคนนะมาชิมเสร็จก็บอกว่าพอเราซื้อกับเราเสร็จเนาะทำไมขายถูกจัง คิดในใจพี่ติ๊บหนูไหมอ่ะ
<laughs>
<laughs> หนูไม่กล้าขึ้นราคา เออ ใครขายถูกก็ติ๊บได้นะคะไม่โกรธกันนะคะใครบอกเอ๊ะสงสารแม่ค้าจังเลยขายถูกเกินไปจ่ายยี่สิบบาทเราก็ไม่โกรธไม่โกรธกันเนาะ
แม่นบ่โกรธบ่โกรธกันเนาะ
โดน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 ตบหรือเปล่าเนี่ยแม่ค้า
ถ้าถ้าว่ามันมันมีวิธีอื่นไหมที่เราไม่ไม่ได้บี้แบบนี้
โอ้นี่ง่ายสุดแล้วนะโตยมันมีง่ายกว่านี้อีกเหรอ
โอ้โหและน้องก็ถามไปวัน
นี่เสร็จแล้วนี่
บางทีไอ้วันประยุกต์ใส่ได้อีก
นี่เสร็จแล้วเห็นไหมไม่มีเออมีอยู่
ง่ายเกินเนาะ
เนี่ยใกล้หมดแล้วนี่ นี่แค่นี้เองนะแป๊บเดียวนี่เสร็จแล้ว
อ๋อคุณไม่ใส่ผ้าคือทำอิฐเหรอ
ใส่ผ้าคือทำอิฐ
ใส่ผ้ากรองไง
อ๋อตอนคราวที่แล้วครั้งแรกเนาะเราก็ผ้ากองคราวนี้เราก็เลยคิดว่าเออเราประยุกต์ไง
ประยุกต์อีกแล้ว
เราก็เลย <laughs> เราก็เลยจะใช้กลวยสองชั้น
อ๋อแล้วไปใช่ไหมเนาะ
เออเราก็จะแบบกรองผ่านกลวยสองชั้นเนี่ยกระชอนไม่ใช่กลวยกระชอนสองชั้น ประมาณนั้นเพราะว่าใช้ผ้าแล้วมันมันละเอียดมากไงมันซึมออกยากมากเลยอ่ะเห็นไหมที่เราที่แล้วกว่ามันจะได้เออ
โอเค แมนมันลำบากลำบากอีหลีสุดก่อนนี่เพราะว่าส่วนน้ำมันที่ออกมันมีเหยื่อเลยทุกคนมันมีเหยื่อไปตันผ้าถ้ามิดทำแรกๆเนี่ยมันก็ลงหลายอยู่
เออ
และแต่หลังจากเหยื่อมันไปตันก็รู้สึกว่าลำบากลำบากหลายเนาะไอ้วันเนาะ
อืม ใช่ใช่ใช่เราก็เลยแบบเนี่ยเราเป็นเกษตรกรที่เราต้องหาวิธีที่ทำยังไงก็ได้ให้เราอย่าลำบากอ่ะเข้าใจปะ
แมน
<laughs> แต่พูดง่ายๆให้เรา
เฮ้ยเมื่อกี้ไอ้วันเว่าดูดีแล้ว
ดูดีแล้ว
นี่ไงที่ผมไม่พูดคุณก็พูดเอง <laughs>
นี่ ประมาณนี้แหละเนาะนี่
ใส่เป็นยังไงละ
นี่ไงคนคนแล้วไม่ค่อยมีละเห็นปะ มันก็จะมี
บ่ค่อยมีบ่ค่อยมีน้ำ
นี่ก็จะ นี่ ก็จะบี้บี้ไปละก็จะเหลือส่วนน้อยละ
โอเคหลังจากเขากรองแล้วเขามันอันนั้นแล้วเขาก็บี้มาอีกทีนึงเนาะ
ใช่ แล้วเราก็
พอไหม
กรองไปขายแล้วเดี๋ยวเรากรองเสร็จเนาะเราก็จะเติมน้ำตาล เติมน้ำตาลแล้วก็ฮะ
น้ำตาลทลาย น้ำตาลทลายแดง
เติมเติมน้ำตาลใช่แล้วสลายแดงแล้วเราก็เติมเกลือนิดนึงจบ
อ้าวบ่ได้ใส่อันนั้นหรอวะ
ขายได้ฮะ ขายอะไรครับ
น้ำน้ำผึ้งไม่ได้ใส่แล้วหรอ
เออใส่น้ำผึ้งเลย
อ้าว ผมคิดว่าคุณตั้งเปลี่ยนสูตรนะนี่
หนูกองไว้อยู่หนูกองหนูกองของที่ต้องใช้อยู่แต่ว่าแต่ว่าหนูลืม
อ๋อ
ว่ามันต้องใช้แต่ตอนถึงเวลาทำมันก็จะจำได้อยู่
โอเค โอเคซะนะเพราะว่ารสชาติมันเพราะว่าตอนนั้นมันอาจจะรสชาติไม่ไม่คือเก่าถ้ามันไม่ใส่
เอ๊ะมันร้อนไงมันเลยสวง ใช่ค่ะเพราะเราขายว่าเรามีน้ำผึ้งไงมันจะหอมน้ำผึ้งด้วย
แมน
มันมีอะไรนะประโยชน์จากน้ำผึ้งด้วยอย่างเงี้ย
โอ้ยถูกไปแก้วละสิบบาทถูกไป
ไม่ได้หรอกเราต้องคืนกำไรให้ลูกค้า
เรา เราต้องขายขวดละสิบห้าบาทที่จริงนะสิบบาทนี่คือเท่าไหร่วะลองเดี๋ยวตัวลองคูณเป็นเงินกีบลองเบิ่ง
สี่ร้อยสี่พันประมาณสี่พันสองร้อยยี่สิบกีบ
ถือเกิน
ใช่ไหมสี่พันสองใช่ไหม
โอ้ยก็เกือบห้าพันแล้วเด้อนี่
เออ
เกือบห้าพันแล้วแสดงว่าโอเคกับราคากับ
ได้ได้ได้
ก็โอเคอยู่ เพราะว่าตอนนั้นบัตรแล้วน้องสิไปขายน้องก็สิไปขายจอกห้าพันกีบ แต่ว่าอ่าจอกไอ้วันค่อนข้างว่าหรูหรูโพดเลยประหยัดงบแปลกเปลืองงบไปอีก
อืม
แม่นบ่
ก็ มันต้องแบบว่าให้มันดูดีนิดนึง
เลยดีมีราคา
ขาดทุนไม่ว่าหน้าค่าต้องใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ <laughs>
ตาย ขายทางน้ำตาขายนี่ไม่ได้กำไรเยอะนะถ้าเราคำนวณค่าแรงเราเข้าไปนะโตยคุณต้องคิดนะถ้าตามวิชาเศรษฐศาสตร์เนาะ
ใช่ครับ ก็ไม่ได้กำไรมากเท่าไหร่ก็แค่ประมาณหมื่นนะครับผม
จริงเหรอ
<laughs>
หมื่นกีบเหรอ
หมื่นบาทสิ
คือคือถ้าเราคำนวณค่าแรงเราเข้าไปเนาะค่าแรงในการทำค่าวัตถุดิบ
<laughs> อืม
หนักจะหนักค่าแรงนั่นแหละเพราะเราต้องเสียเวลาไปเฝ้าอ่ะทั้งวันเลยถูกไหมอ่ะ
โอ้ยค่าแฮงบ่ย่านหรอก
ถ้าเราจ้างคนอื่นไง
อืม
สมมติค่าแรงไทยเนาะถ้าเราจ้างคนอื่นไปขายอ่ะวันหนึ่งประมาณสามสี่ร้อยบาทนะ
อืม
อืม ถ้าเราไม่ไปขายเองจริงๆเราไปขายเองเราก็ถ้าตามหลักเศรษฐศาสตร์แล้วเราต้องคำนวณค่าแรงเราเข้าไปด้วย เออถ้าเราไม่คำนวณค่าแรงเราเราก็จะเท่ากับขาดทุนในทางเศรษฐศาสตร์แต่ส่วนใหญ่พ่อค้าแม่ค้า
แม่น
อย่างพี่เองก็ช่างเถอะพี่ก็ชอบชอบแบบว่าเออไม่เป็นไรหรอกเราขายเองอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วตามหลักมันมันผิดอืม
อืม แต่ว่าคุณลงทุนไปประมาณเท่าไหร่ครับผม
คำนวณจากอะไรดีล่ะ
เพราะว่าอะไรคุณก็มีหมดแล้ว
คำนวณจากอ่ะสมมติเนาะอย่างสมมติสมมติถ้าเราซื้อ ถ้าเรา
อ๋อไม่เอาไม่เอาซื้อสิเอาแบบว่าสิ่งที่เรามี
อ่า
แต่ว่าไม่คิดละไม่คิดค่าแรงไม่คิดค่า
ไม่คิดค่าแรงเนาะ ตัวนี้เราก็น้ำผึ้งประมาณขวดหนึ่งใช้ได้ประมาณสามครั้งกว่าๆตีว่าสามครั้งพอ
อืม
ใช่ไหมล่ะขวดละร้อยร้อยเจ็ดสิบ ก็หกหก หกสิบกว่าบาทถูกไหมหกสามสิบแปด
แม่น
แล้วก็น้ำตาลทรายแดงโลนึงตียี่สิบห้าบาทเลย
ยี่สิบห้าบาทเป็นเจ็ดสิบห้าเฮ้ยแปดสิบห้า
เจ็ดสิบ น้ำแข็งแก้วแก้วตกประมาณสามบาท
น้ำแข็งแก้ว อ๋อ
ใบละสามบาท
ใบละสามบาทคุณไปขายน้ำห้าบาทเอ้ยสิบบาท
สิบบาท
โอเคสนะก็พอมีกำไรอยู่เนาะ
น้ำแข็งกระสอบละสี่สิบอย่างนี้ไง เออก็ถามว่าพี่ถึงบอกว่าถ้าเราหักค่าแรงอ่ะเราอาจจะไม่เหลือเท่าไหร่
ก็
อาจจะเหลือนิดหน่อย แต่ว่าเราก็คิดซะว่าเราได้ข้อดีเนาะคิดแบบเข้าข้างตัวเองเลยนะ เราก็ได้ระบายผลผลิตในสวนเรา ถูกไหมล่ะ ก็ดีกว่าทิ้ง
แม่น แม่น
มะม่วงหาวมะนาวโห่คือถ้าเราไม่ทำน้ำอันเนี้ย เราก็ไม่รู้ทำอะไร ทั้งแจกทั้งอะไรแล้วก็ไม่มีใครมาเอาเท่าไหร่
โอ้ย น้อง น้องไปพุ่นน้องสิขายจอกละหกพันกีบน้องสิขายจอกละสิบสองบาทสิบห้าบาท
เออ ก็ได้ ได้อยู่แล้วเพราะตัวเองมีที่ขายใช่ไหมล่ะอย่างพี่
แม่นแล้วน้องก็สิใส่จอกโลโลน้องสิใส่จอกอันอ่าใบละบาท
ทัพพีมันนักนะ อืม
สิได้กำไรเพิ่มอีก
เนี่ย
<laughs> โอเคบ่ถ้าเบิ่งตอนต่อไปบ่
เออ เสร็จแล้วเนี่ย เสร็จแล้ว
เอาเสร็จละ
เราก็ต้องกรองเหรอ
ใช่ครับ ก็ต้องรอตอนต่อไปไงครับ
เอาเหรอคะโอเคจริงๆก็นี่เสร็จแล้วโอเคเดี๋ยวเราตอนต่อไปเนาะเดี๋ยวเราจะต้มให้เดือดอีกสักนิดนึงแล้วเราค่อยมากรองดีกว่า
โอเคดูก้นมันสิดูก้นตะแกรงแดงปีจีเลยครับผม
อืม
แดงปีรี่เลย
หลังหลังจากที่เราบี้แล้ว ก็จะประมาณนี้เนาะแล้วเราก็จะมากรอง อย่างที่โตยบอกว่าครั้งแรกๆเนาะเราใช้ผ้าขาวบาง แต่ครั้งนี้เราคิดแล้วค่ะมันยาก เราก็เลยใช้วิธีการกรองสองชั้นแทนเนี่ยค่ะไหวเนาะก็จะจับเครื่องกรองสองชั้น เราก็จะเทกรองแบบนี้นี่
โอ้ง่ายขึ้นหลายเนาะ
แล้วเราก็
เราน่าจะทำแบบนี้ตั้งแต่ทำอิฐ
อ้าวถ้าเราไม่เจออะไรยากๆ เราก็จะไม่หาวิธีง่ายๆไง
นั่นแล้วไอ้วันเราถึกแล้ว
เออ เราก็ต้องหาวิธีทุ่นแรงตัวเองเนาะเนี่ยแค่นี้ไหมเสร็จแล้ว
เอาอันนี้ออกก่อน
อันนี้เราก็
โอ้แล้วเหรอทิมได้ป่ะ
ใช่เราก็เอาออกไง เราก็ไปทำปุ๋ยหมักได้เอาไปทำแยมได้เหมือนกันแต่ว่าอย่าเลยเพราะมันมีเมล็ดอืมค่อยๆเทนะครับนี่เราก็จะคนอย่างนี้จะคนอันไหนที่มันยังไม่แตกเราก็บี้ได้
จนกว่ามันสิได้น้ำหลายๆเนาะ
ใช่
โอกากเอาไว้เอาไว้ใส่คู่กันบ่
ใช่เราก็ใส่ไว้ในคุแล้วก็เอาไปทำปุ๋ย
อืม ขึ้นมาเบิ่งเอาขึ้นมาเทิงพี่เลยบ่ซั่นคันว่าสิเอากากทิ่มให้หั่น
ก็ก็ได้ เดี๋ยวนะ
พอเฮาสิมาให้เบิ่งว่ามันมีอ่ามักนาวพร้อมที่ว่าเฮาเฮ็ดในคลิปตัวอยู่เลยเนาะ
ใช่เลย
พอเฮาเฮ็ดน้ำน้ำมักนาวทุกคน
แยกหน้าที่กันค่ะ
นี่ทุกคนเห็นบ่อันนี้ก็สิมีกากพวกกันนะมักนาวพร้อมเฮาคั้นน้ำมันนะทุกคนคั้นเอาน้ำมืดแล้วก็เอานี่เฮ็ดไปไว้เฮ็ดน้ำหมักต่อ
ใช่แล้ว
มะนาวสดๆกับมะนาวอันนี้อันเด้เข้ากันครับ
อันไหน
มะนาวเฮ็ดน้ำหมัก
คือยังไงก็ได้อ่ะ
ที่จริงมันก็เป็นของเหลือเนาะ
อ่ะ
มะนาวนี่เด้มันเป็นของเหลือทิ่มสิทิ่มรากเอาเฮ็ดน้ำหมักก็ดีกว่า
ใช่
อืมเอารีบลนมาแล้วลนมาแล้วลนมาแล้ว เสียหายหลายแสน
ไม่เป็นไรคู่นั้นกำมังนั้นเราจะเอาอยู่
โอเคเขากับซีรีส์น้ำอันนี้จุดกว่ามันสิได้เมิดเนาะทุกคนเนาะ
เออ ใช่พอเสร็จเนาะนี่
อยู่ข้างลุ่ม
ไหว
ว้าย
ไม่เป็นไรเพราะเรากากเราอยู่ข้างบน ไอไอพอเราพอเราเสร็จนี่เราก็จะไปต้มอีกทีนึง
เบิ่ง
ต้มใส่น้ำตาลอีกทีนึง
นี่ทุกคนสีได้น้ำแบบสดๆเลย กินได้เลยวันนี้ขอหยอกยังสมอยู่ สมเอี้ยเลยเลยทุกคนว่าเป็นสมธรรมดา
แล้วเดี๋ยวเราก็ไปต้มใส่น้ำตาลไงต้มใส่น้ำตาลอีกทีก็ปล่อยเย็นเรียบร้อยไปขายได้ครับผมเจอกัน
เรียบร้อยไปขายเลยเนาะ
ตลาดแคมโขงได้เลย
โอเคทุกคนวันนี้เราก็สิมาเริ่ม
ต้มน้ำที่เรากรองแล้วเนาะ
ต้มน้ำตัวเก่าอีกเทื่อนึงโอ้หลายขั้นตอนตอนนี้สีโคตรงามเลย นี่ทุกคนได้จากประมาณนี้ได้สองได้สองกะละมังเนาะทุกคนเนาะ
เปิด เราต้มเพื่อเราจะ อ้าวทำไมแก๊สไม่ติด โอเคว้า นึกว่าแก๊สไม่ติด ไม่ได้ขายน้ำเลยถ้าแก๊สไม่ติด
ต้ม
นี่
ดังไฟ
ดังไฟ
นี่โอ้สีโคตรงาม
ปึ๊บ
ได้กะละมังไปนะทุกคนเนาะบ่ได้สองกะละมังดอก
ใช่
แต่ที่ได้ประมาณนี้
แล้วก็
น้ำน้ำหน่อยบ่อยวัน
ก็ประมาณหกลิตรไหมน่าจะได้นะหกลิตรแหละ
น้ำหกลิตรกับหกลิตรนะเอา
เอ้ยอยากขายเยอะอยากขายเยอะ ไอ้โรดิ้งบอกว่าขายน้ำแข็งหมดก็พอขายน้ำแข็งหมดก็กลับบ้าน <laughs> คือไหมคือไหมต่อยลองแสดงสิ ต่อยรู้ถ้าเป็นไอ้โรพูดไอ้พูด
โอ้ยบ่ต้องเอาเบิดดอกขายน้ำแข็งเบิดแล้วก็พอ
ฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะเอาน้ำแข็งไป จริงๆจะเอาไปสี่เนาะเตรียมสองจิตสองจะอยู่ห้าดีไหมเนาะห้าดีไหมเนาะ <laughs> เพราะวันนี้เรามี
ห้าห้า
เรามียอดนักขายไปขายเป็นเพื่อนเราไงเออ
แมนโอ้ยแดดกับบอกฮ้อนบัดนี้คนกินแน่นอนน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์
จริงๆเราใส่เลยก็ได้เนาะมันก็น้ำอุ่นๆแล้วแหละ
โอเค
ใส่เลยน้ำตาลหนึ่งกิโล จริงๆเขาใส่ตอนน้ำตาลน้ำอุ่นๆนั่นแหละถ้าเป็นพี่ออสเนาะพี่ออสแกจะบอกว่าใส่ตอนน้ำอุ่นๆแล้วก็คนให้มันอันนี้ก็เกลือหนึ่งช้อนชาเราลืมเอาให้ดู
เกลือหนึ่งช้อนชา
นี่เราตวงมาเรียบร้อยแล้ว คาก้นด้วยเดี๋ยวเราจะเขี่ยลงให้
เอามือเขี่ยก็ได้มั้ง
นี่มันจะไม่ไหม้นะ
อันนี้ <laughs> ถ้าไม่เปิดกล้องก็เอามือเขี่ยนะ
นี่ป้าบป้าบป้าบไอ้
เอาหยอกพอหยอก
ปั๊บเรียบร้อย
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมี
พอมัน
ของสำคัญถ้าตอนเดือดวะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กระบวยคนที่อยู่ไหนอยู่นี่เนาะ
<laughs> หรือว่ารอตอนเดือด เราก็สิมีน้ำผึ้งเนาะทุกคนเนาะเป็นส่วนประกอบ นี่ ทุกคนวันนี้ก็สิมาถึงขั้นตอนสำคัญเนาะทุกคนเนาะโดยการใส่แป้งนัวนั่นเอง
เราใส่ ถูกต้อง ใส่หลายแซ่บหลาย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนก็ว่าไม่ได้ใส่เด้อ
เดี๋ยวโดนโมเมนต์ได้ทุกคนได้เว้าหยอกเด้อ อะไรก็จะใส่แป้งนัวขนาดน้ำหวานก็ใส่แป้งนัวเขาสิว่าเลย บ่ได้ใส่นะทุกคนเนาะได้ใส่น้ำอ้อยเอ้ยน้ำน้ำน้ำผึ้ง
อันนี้ อันนี้เราคนเราคนให้น้ำตาลทรายแดงละลาย เห็นไหมมันยังมันยังเหลือไหม
เหลืออยู่
เออมันยังเหลือคือเราแค่คนให้ละลายอ่ะ เพราะว่าน้ำเราต้มเดือดแล้วเนาะเราต้มเดือดมารอบนึงแล้ว
ละลายแม่น
พอเราคนให้ละลายปุ๊บแล้วเราก็เติมน้ำผึ้ง
แม่นเดี๋ยว
มันก็จะเป็นน้ำอุ่นๆไง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดไฟให้เห็นหน่อยนึงเพราะว่า บ่เห็นสีมันปานใด โอเคนี่ทุกคนคือเก่า <laughs> คือเก่าเนาะสวยได้หน่อยนึงเออโอเคอยู่ นี่สีจะเป็นประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเคี่ยวมาแล้วก็เนาะเราจึงสิเติมน้ำอ้อยเอ้ยน้ำผึ้งน้ำเดือดพอแล้วนะทุกคนเนาะวันนี้เราก็สิมาเติมน้ำผึ้งโดยใส่ปริมาณ
ร้อย ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะเดี๋ยวถือดีๆก่อน
หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ
เราเราจะไม่เทลงไปเลยเพราะว่าน้ำผึ้งมันเหนียวมากมันจะไปตกตะกอนแล้วเราจะคนยากเราจะแอบคนก่อนอยู่ข้างบนเราก็ตักลงมาสัก
แม่นแล้ว
สองบ่วง สองทัพพีนะคะแล้วเราก็คนให้เข้ากันเนี่ยจะเห็นความต่างเลย
ว้าว
นี่ เราก็จะเห็นว่าชั้นน้ำผึ้งละลายแล้วเห็นไหมคะ
แม่น
อืม
คุณทำให้น้ำผึ้งนั้นมันละลาย
อุ่นแล้ว แล้วเราก็
ละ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 ลาย
เทลงไปเลย
โอเค
แล้วก็ล้างอีกนิดนึงเราเสียดายน้ำผึ้งที่ขวดมัน อืม ปั๊บ อันนี้จะเห็นว่าควันมันขึ้นมาแล้วนิดๆ
แล้วก็แสดงถึงว่าหม้อกำลังไหม้นะครับ
เอ๊ะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะเสร็จแล้ว
โอเค ค่ะ เรียบร้อยทุกคนกลายมาเป็นน้ำเนาะวันนี้เราก็สิมากินข้าวข้าวนี้เผ็ดๆเลยทุกคน อ่าสองกะเพรากะเพรารวมนะทุกคนเนาะกะเพราแบบคลุกข้าว ตัวนี้เอาแบบบ่เผ็ดปานใดจึงบ่แสบท้อง
อันนี้เผ็ด
แม่นอันนี้เผ็ด
อันนี้กะเพรา
อืม
เขาเจ้าว่ามาคันมามาไทยนี่ต้องมากินกะเพรา
รวม
จริงเหรอ <laughs> มันเป็นอาหารที่แบบว่าสั่งง่ายทุกร้านก็มีร้านอาหารตามสั่งทุกร้านเนาะต้องมีกะเพรา
แม่น เขาต้องมาซีมน้ำที่เด็ดของเขาก็คือน้ำ มะม่วงหาวมะนาวโห เราสั่นๆหน่อยนึง
กินแล้วดี
ไอ้วันเอาไอ้วันก่อนเลยสโลแกนไอ้วันไหมเราต้องมากิน
อะไร
เอาลิ้นเสียงตัว
มะม่วงหาวมะนาว
โอ้ my god เล่น
โอ้โห คุณต้องเล่นนะคุณก็เป็นอ่ะนะ
นี่ไงคุณวิทูเล่นให้แล้วเมื่อกี้นี้
จนแก้วจนแก้วก่อนเบิด
เอา
อืม เราดูเราดู
อืมวันนี้รสชาติรู้สึกว่า ต่างจากครั้งแรกหลาย
ไม่ฝาดเนาะ
รสชาติบ่ฟาดหลายบ่ขมหลาย หรือว่ามันต้องได้แซ่ฟิตไว้วัน
อืม เออเกี่ยวไหมเหรออืม
รู้สึกว่ารู้สึกว่าบ่ฟาดแล้วก็บ่ขมหลาย
อืม
รู้สึกว่ามันแซ่บเลยเลยครั้งนี้นี่
น่ะอืมเออเรียกลูกค้าเรียกลูกค้า
แท้แท้ แท้ คันว่าอยากคันว่าอยากลองนะว่ารสชาติมันเป็นยังไงก็ต้องไปตลาดเนาะทุกคนเนาะสั่งอันนึงพอสิบ่ฮู้รสดอกกินประมาณสามจอก มันจึงสิฮู้รสอืมสุดยอดเลย
แคมโขงแคมโขงค่ะวันเสาร์
อืม
ตลาดวันเสาร์เนาะตลาดแคมโขงถนนคนเดินหนองคาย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 
แม่น มาวันมาวันจันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัสศุกร์บ่ขายเขาเขาบ่เขาบ่ขายเขาขายแต่วันเสาร์เพราะว่าของดีมันต้องท่ากินแต่วันเสาร์เนาะทุกคนเนาะเพอตลาดเปิดแต่วันเสาร์
อยากขายก็ไม่มีที่ขาย
<laughs> เอาไปวัน
โอเคอ่าสุดท้ายนี้เนาะเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะของ Garden Tree Channel
แมน แม น กสิพัฒนาคลิปดีๆออกไปเรื่อยๆเนาะไอ้วันเนาะเอาแรกๆเราต้องแบบว่ามีการผิดพลาดเด้หลังๆมาเขาก็เก็บความผิดพลาดมาเก็บมาเป็นประสบการณ์เนาะทุกคนเนาะแล้วทีนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย